เป็นข้างข้าวเว้ยเนาะ ม่พี่น้องและเอฟซีทุกๆคนเนาะมาปกมาปกเปพบสาลาวซิงนกับสสิงเคยเมื่อนี้ก็ลงมาเฮือนหีนเด้อพี่น้องเมื่อนี้ก็คือมาขึ้นลังค่าห่านเนาะพี่น้องซาพองสีหิดห่านยังก็บคอรอสมรอติดตามเนาะ เฮื่อนยังโมเดลได้พี่น้องเพื่อนกันยังกกเสาครูนเสาสีผาาอยู่ได้แต่ว่ามาเหตุกานก่อนเป็นยังอาจลายคนอาชีพทำอะเป็นยังซะพม้องเป็นบ้าวะเพื่อนยังบมเดวขึ้นมาเหตุทานก่อนโขเขาเขาพอตัวใดเราก็เหตดตัวนั้นก่อนเนาะพี่น้องคนขิดคนเขามีรอยคนกับรอยคนขิดกับปตีบาหวากันเนาะอันนี้กะ พองก็สิมาตั้งหานก่อนฮะละก่อนสิได้ึ้นเพื่อนกันเนาะพี่น้องเพื่อนเพื่อเห้สิได้ึ้นมันลังใหญ่นเนาะแล้วก็ห็ดําพออยู่ก่อนเอาหาันอยู่น้หาหันก่อนเนาะพี่น้องถามผู้ดใดไกลแวะมาทาั้งเมืองไซผู้ทองเค้งสวรรณดีบ้านเพื่อนหินกะอย่าลืมมาแวะอุดหนุนสาพงนี่เด้อพี่น้องเสาพงสิขาคลายง่ายเมือ,อยังกะ สวยชวนสวยสู้นี่เด้อแต่ตอนนี้กันยังหมดได้คายดอกพี่น้องแต่ว่าตอนนี้เฮาก็ซิมามุ่งลงังค่าึ้นขึ้นลังค่าแล้วก็มันตั้งหากก่อนนี่แหละเนาะพี่น้องแต่ยังว่ายัางบ่ได้งบที่ว่าจะเอ่มจะเห็ดยังดอกเน,น,งงะกนาะพี่น้องงบเสียองก็ได้แต่ลังค่าสื่อเนาะพี่น้อง รอซุ่มรอติดตามเนะาะสะบพงก็ค่อยค่อยเห็ดไปตคนเดียวเนาะพี่น้องค่อยเห็ดค่อยสางไป <c oughs> ค่อยเห็ดค่อยหาไปซัมนี้สะพพงกับภุมใจเลยเนาะพี่น้องถ้าผู้ได้อยากสวยสะพพงอยากอุ่นนุ่นสะพพงกะถักมหาสะพพงได้เด้อพี่น้องกําลังตองการคนสวยได้ตอนนี้พี่น้องตองการคนสวยเนี่ยได้ราะว สพงกัเห็ดห่านคนเดียวเนาะเผื่อซีหิดเผื่อซีหิดแล้วโตวคนเดียวแบบนี้เผื่อซีได้ได้สำเนียกัเอาสมัครก่อนเนาะพี่น้องคอยหิดคอยหาอันนี้กะไปหาเงินจากกรุงเทพกรุงไทยเมืองไทยแต่หลังเปรียพี่น้องเอ้ยมาหิดมาสางกะสะพงกับลุงไปหาเห็ดการเห็นงานอยู่กรุงเทพกรุงไทยเปรียเห็ดเด้งเงินมาเดือนซุกเงอนละเฮ็ดเนาะพี่น้อง แต่ว่าเพื่อเหาสิตังรักได้ค่ะคือว่าอะไรเนาะมันก็ใส่เวลาเพราะว่าสาวพองกห็หาเงินตัวคนเดียวแล้วก็ส่งส่งลูกเทียนน้ำเนาะตาสดๆเป็นกำลังใจให้สาวพ้องเนเด้อพี่น้องอันนี้ก็เพื่อนสาวพองอยังสี่ฝ้าอยู่ดอกพีน่น้องสาเพื่อนสาวพ้องกส็สิมหาต้นพี่น้องชิมหาต้นเพื่อนผู้อื่นก็เจ้าก็ได้รังโขกรังค่าเิ็นอะไรเลย กันชาวพงษ์กันยังสีฟ้าสีฟ้ากระยาดอกเนาะพี่น้องส,สู้ๆมี็นกำลังใจให้ชาวพงษ์เลยเด้อจังไรกับชาวพงษ์กับสีเห็ดสีหาไปเรื่อยๆฮะเลยพี่น้องได้ซัมไนกับเอาซัมหันซัมแห้งฮามีเนาะหาเงินคนเดียวกับชาวพงษ์กับซื้อว่าชาวพงษ์กับเออเท่ากันภูมิใจแหละพี่น้องเลยหาได้ซัมหนี้เห็ดได้ซัมหนี้ชาวพงษ์กับภูมิใจแล้วผู้ใด บึ่งกับส้มสาพองกันฝากติดตามกไรก์กดแร์และเป็นกำลังใจให้สะพองในเด้อพี่น้องเห็ดเนดากะสุขสูไปน้ำกันเนาะพี่น้องู้ใดเป็นผู้ใดที่ว่าอันนี้กับบึ่งสาพองเป็นตัวอย่างเด้อพี่น้องเห็ดสางคนเดียวคือสะพองกันขอเป็นกำลังใจให้คือกานเนาะอันนี้ก็คอยหยุดคอยหาไป สักมือนะคะสิเป็นคองเหาเนาะพี่น้องคววมพยายามอยู่ทีใดความสําเร็จต้องอยู่บ่อนหันเพิ่นวาเนาะพี่น้องก็ค่อยเก็บค่อยกรมไปสู้ๆไปนํากันเน้อพี่น้องเด้อตอนนี้กําลังข้นขาวกาลังขืนขาวเนาะพี่น้อง

Yesa pom bna na. Ah, to ni man rat 17. Chay dai dai na. ำลังขึ้นโค้งให้สายพี่น้องเงินไปหาจากกรุงเทพประสิส่งสีดาแต่หลังค่าเนี่ยแหละพี่น้องเลยกะทรงสีดาแต่หลังค่านะพี่น้อง เดียวครับลูกคุสุขงานทีไม่น,น้องพี่น้องยังใดต่อเติมน,นี่ะเฮือนเสาโพองยังเป็นสเสาฝาเเพื่เนในวิ่งในเฮือนนะไปสนใจสิบมบั้เห็ดนำพี่น้องโอ้ยนี่แต่คนข้ามาเวียนน้อพี่น้อง มีแต่คนเขามาเวียนวนแต่ว่ามีผู้ใดมาเห็ดน้ำจักคนเลยพี่น้องเออบุญวัดาสนาซาตาต่างล่างกันเวลาผ่านไปเจ้กสองมือเนาะพี่น้องก็ขึ้นโค้งมุงลังคาเซตเป็นทีขำหอยเลยเด้อพี่น้องตอนที่ว่าเห็ดสาวองกัน ถ่ายนำแล้วก็เฮ็ดกินไปนำกับขทดขวดไผ่ละลายทีว่าม่ได้ถ่ายให้ละเอียดด้วยว่าก็รัดพ่อเขาข่าวเนาะเพราะว่าก็ใส่เวลาเป็นอาทิตย์คือกันเนาะพี่น้องเพื่อสิเหลวแต่ละขันแต่ละตอนเพราะว่ามันก็ต้องใส่เวลาเนาะพี่น้องเฮ็ดยังก็คือการใส่เวลาเบิ่์เอย่างเนาะพี่นอ้องเหลือแต่อีก ก่อได้บ่อันนี้พี่น้องเลยแต่ก็เข้ากันสิบได้ก่อดอกน,อน้นองพี่น้องเพราะว่าเงินสะพงมาโพอสะพงต้องลงไปกุ้งเถ็บลงไปหาอีกน้องพี่น้องใ <c oughs> ดรเห็นคลิปนี้ก็ฝากไลค์กดแชร์เ,เป็นกำลังแหงใจให้โพงเนี่ยเด้อพี่น้องเผื่อบอกผาดการติดตามให้กดกระดิ่งนิงๆให้ชาวเราเป็นมันน่องนาอนพี่น้อง เป็นห่าเนาะห่านเนียังก็รอซุมรอติดตามเนาะพี่น้องกุละอีกไลท์่าละพี่พี่น้องเผื่อสีส้ำลิดเส้นสุมปู์ไปหาเงินอีกตอนพี่น้องส่วนเงินเนี่ยยังเป็นเซาแบฝาคือเก่าพี่น้อง สาวกักษาบมเหมียนมีชีเด็กไปทำงานเหตุเทื่นเองมั่งนี่มึงนู่หูสาวยังกักษาอย่างนี้บมมีบอคุบอคุบโอเมียปากเป็นกำลังเสียแหงใจใหายสาวลาวเนเดอร์พี่น้องละกัน เป็นกําลังเฮงใจให้มีผู้ละกับแพนดา้าน้ำเนาะตอนนี้มีผู้ละแพนดา้ากใหญ่เป็นสาวตัวสูงสำเ็งเนื้อพี่น้องเลยมีสีขาวย,ยังบาดมีผูก้กใหญ่แล้วคข้ายไหมใครขนมไปใครขนมสีบด <c oughs> ตุ้ยพี่ดีงามใช่ปะขนาดซสำนีกันเรียบมึงมีพุ่นซสำแม่แล้วพี่น้อง S <S มีผู้ว่าจีมีผู้สีคายน้ำปั่นนี่มีผู้กับสีคายน้ำปั่นน้ำพี่น้องสีคายขนมนั่นสีคายน้ำปั่นน้ำมี้ไปโอ้เยเอาร์เมสิเลเอา,อาเอม,าม่ต้องไปหาเงินก่อนมีเอ้ต้องไปหาเงินก่อนพี่น้องเลยเซตเป็นทีเียมหอยเป็นว่ะ

ลงลง,ลงทงั้งน่ะบทอันน่ะล่งมาได้ป่ะเอาหางแล้วมีบันไดเล็กบ่อเอเอเ โอ้แหว่เหล่คือคุยโอ้แหวเหล่เก่งเนาะเฮ้ยอย่าบอกไอ้เชียงกันสิโดดล่งน้ำนะพอดี พียท่องสิไปาบันไดมาใหอัน huh. นี้ก็คือปลาเนาะมือนี่เป็นเมนูปลาลุงเรืองเราสิไปกันสมใจอันอ่าอ่ะหน่อยฮะมักน้ำนี่นเองเอาเําเศน้ำเกลือเน้ำเกลือเศษน้ำรรมาไดที่เถือโอ้ยเศน้ำเองโอ้เน้ำกินผูนายเเอยอะพอย อันนั้นเพื่อนตอนกระจามุงบอดเอกบอดเกไปถ่ายลืมไปหาเห็ดนี่มใหม่อยู่ป่ายจีนงซื <c oughs> <c oughs> ม่มามาล้วกันจนกระจ้าเรือแผ่นสุดถ่ายพี่น้องเลยเป,เป็นตันใหม่บางขาลาอูม้มีเปลี่ยนไม่บางขาลามข้ามาอยู่ทั้งเนื้อบ้านนี้มาลูกหลังจากทีวากินเขากินน้ำเสตเป็นทีอมหอยแล้วห้ากระซิม มาเบิ่งเพนตีซีนาหรือว่าตีาอันนี้เนาะคือเซราใสยคือตอนนี้เนาะเตรียมตีเซราใส่ <c oughs> หรือว่าเพนรียบแลเนาะเพนเนาะเพนรียบนั่นแหละเซราเพนรียบับตซีนะเพืเ่็ให้หม่เพน่พนาะนีะ่ ปากเ็นกำลังเฮงใจและกดติดตามให้สาวพองเนี่ยด้อพี่นอ้องเแบ่ปลอดภัยการติดตามทีมงานสร้างเ,เท่ากับมีแต่พี่ๆน้องๆเข้ามีไอเรื่องแล้วกะ็พี่ไอทองแล้วกะ็ไอเสียงและไอแหลน่นาะมีสี่คนเป็นข้าง้าวเเนาะอ้ะาวบาดนีตไ <laughs> ก่ไก่แหล่ คายผู้หอยผู้แขนแขนอะไรแขนเมืองหนั่งเนาะเอามาแ้วนี่อะไรเปล่าทางหลังไปทางหลังทาี่สิบเมตรเดาเปล่าแจ็คแจ็คผู้ใดเอาขึ้อเนาะคลิปนี้ก็เสียอัมลาพระจ่าพี่น้องเด้อ S <S กดติดตามชุมตอนต่อไปได้เลยเพี่น้องบ๊ายบายอะน, <Yeah. S 2> นี่ลุงเรื่องผ่าน